สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา รับทราบข้อมูลโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะคะ ข้อมูลนี้จากอินโฟกราฟิกของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ ซึ่งที่มาข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะ สำหรับสายพันธุ์เดลต้า covid-19 นะคะ มีความสามารถในการแพร่กระจายได้เร็วแล้วก็ติดต่อง่าย ทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างนะคะ โดยในประ ประเทศไทยเราสายพันธุ์ดังกล่าวกำลังจะมาแทนที่สายพันธุ์แอลฟาใน ของอังกฤษนะคะ ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ ซึ่งวันนี้ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็น ข้อมูลความรู้จากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะ ท่านบอกว่าสังเกตได้จากจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะนี้นะคะ มารู้ว่าอันตรายของโควิดสิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะคะ หนึ่ง ทำให้วัคซีนทุกชนิดมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อลดลง เนื่องจากวัคซีนทุกชนิดพัฒนามาจากสายพันธุ์เดิมอู่ฮั่น ซึ่งแตกต่างจากไวรัสที่มีการกลายพันธุ์ในปัจจุบัน สอง วัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถือว่ายังมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อได้ ส่วนวัคซีนชนิดเชื้อตายเพราะว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคลดลงเมื่อเทียบกับสายพันธุ์เดิม สาม การฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ควรรอจนกว่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติม ถึงผลการกระตุ้นและความสามารถในการป้องกันการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์ใหม่ จึงจะถือว่ามีประโยชน์สูงสุด สี่ ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ จึงควรฉีดวัคซีนที่มีอยู่ให้เร็วที่สุด เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันในการลดความรุนแรงของโรคและป้องกันการเสียชีวิต แนะนำจากแพทย์นะคะ ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ต่างๆ อาจส่งผลให้ไวรัสที่มีการกลายพันธุ์ ซึ่งจะลดประสิทธิภาพของวัคซีนที่ใช้อยู่ ดังนั้นจึงควรรักษามาตรฐานการป้องกันตนเอง ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยให้กระชับ ล้างมือให้สะอาด และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร ค่ะนี่คือข้อมูลโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะคะ จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ข้อมูลณวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ที่มาของข้อมูลศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที่นำเสนอให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์เดล